ตอนนี้ก็คือเอาจริงๆหลินว่าเป็นความโชคดีของปีนี้มากนะคะที่ทีมงานยังให้เวลาเราได้พักผ่อนหมายถึงว่าตัวหลินเองแล้วก็ตัวน้องๆเองคือยังยังไม่ได้เอาอะไรมาใส่ในในหัวมากนักแล้วก็เรื่องตารางงานเรื่องการทำงานอะไรต่างๆค่ะก็ต้องรอคิวออกมาค่ะตอนนี้ก็ให้เวลาเด็กได้ทำจิตทำใจให้สงบนิ่งก่อนได้พักได้ผ่อนได้เก็บผ้าเก็บผ่อนเพราะว่าเยอะมากนึกว่ากองขยะ
เข้าเรื่องเลย
แต่ว่าแบบอ่าอ่าเราเลือกได้
หลายคนนะ
มีเรื่องไหนบ้าง
สาบซ้ำเลยตอนนี้
ยังไม่ได้อ่านเลยเซ็งมากตอนนี้ก็เลยตามไม่ทันว่าเขาสาปเรื่องอะไรบ้างเพราะว่าเมื่อคืนกว่าจะอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็คือตีห้าแล้วกว่าจะได้นอนมันก็เลยขอหยุดเสือกตัวเองวันนึงแล้วกันนอนดีกว่าขอเลือกนอนค่ะ
เห็นว่าวันโพสต์ถึงพี่กระเทยตอนตีห้ายังไงคะ
อืม ก็พอบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาเริ่ม on tour ใหม่วันนี้แต่สรุปวันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์อยู่ดีเพราะว่าเก็บของที่ห้องเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการ check out ออกจากโรงแรมค่ะก็ไปไปนอนที่สุขุมวิทเหมือนเดิม
ที่ยังไม่อยากอ่านเพราะว่าเรายังไม่อยากเอา feedback มารบกวนจิตใจเราหรือว่ายังไงคะหรือยังไม่มีเวลา
อ๋อหนูง่วงเฉยๆค่ะ เมื่อไหร่ที่หนูตื่นแล้วเดี๋ยวหนูอ่านแน่นอนค่ะแล้วก็หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนูเอาจริงๆแทบจะเดาได้เลยว่าแนวดราม่ามันจะออกมาแนวไหนเพราะว่าเล่นกันอยู่เรื่องเดียวไม่มีเรื่องอื่นให้เล่นก็เล่นอยู่เรื่องเดียวก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้จะทำให้ปวดจิตปวดใจอยู่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาหนึ่งเดือนเนาะกับการเก็บตัวดราม่าก็เยอะรายวันก็ไม่มีวันไหนเลยที่เครียดไม่เคยพูดบอกพี่ๆเลยว่าเครียดกดดันมากรับไม่ไหวแล้วไม่มีไม่มีเลยสักวันมีแต่คำว่า enjoy
เคยมีแอบร้องไห้ไหมคะ
ร้องไห้ไม่มีแอบเลยค่ะ
ตัวน้องเลย
พอร้องเลยพอร้องเลยไม่แอบ
แล้วก็ไม่ร้องด้วย
เออ
เอา
ไม่ร้องไม่ร้องมีร้องแค่วันที่เข้าห้องดำวันนั้นแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวจะร้องอีกทีวันมงก็เป็นเรื่องจริงมงจริงด้วย
โอ๊ยจริงๆมงของเราครั้งแรกที่แบบที่เราว่าเราจะมงจะมงจะมงมันมันมันสำเร็จแล้วมันแบบ มันมันยังไงเออ
ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ร้องไห้ที่มงแต่ร้องไห้ที่คนที่เขาสนับสนุนหนูอะอย่างแม่เป็นต้นอยู่ข้างหนูมาตลอดหนูแค่รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่อยู่กับหนูตั้งแต่วันแรกแบบเฮียหมูหรือว่าพี่ๆคนอื่นพี่เคพี่บุ๊คคือใครหลายๆคนที่อยู่ข้างหนูมาตั้งแต่แรกอะคือหนูแค่รู้สึกว่าหนูซาบซึ้งกับสิ่งสิ่งนี้มากกว่าหนูไม่ได้ดีใจจนล้นออกปากเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่หนูควรได้รับหรอมันมันถูกต้องแล้วหนูไม่ได้จะร้องไห้กับสิ่งนี้แต่หนูซึ้งกับน้ำใจของแม่ๆทุกคนมากกว่า
หลายคนเสียดายอยากเห็นซีนเราแบบว่าแบบเหมือนบาด้าที่แบบลงไปแบบ
เอาหัวเราไปโขกกับพื้น
อ่า
ทุกเวทีอย่างเงี้ย
ก็ตอนก็ตอนแรกหนูก็คิดจะทำตอนที่หนูคิดว่าถ้าหนูได้ลองแต่เผอิญหนูไม่ได้เพราะหนูได้มงใหญ่
ถ้าเราได้ลองหนึ่งเราจะทำ
อีกภาพหนึ่งที่ไวรัลก็คือภาพที่เราล้มเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ อ๋อสะดุดลูกปัดไม่มีอะไร ไม่เจ็บ ทุกคนไม่ต้องพูด ล้มแล้วก็จับกบปกติค่ะ แต่ปาด้าก็คว้าขึ้นมา แต่ตอนนั้นก็ตีสำออยนิดนึงปาด้าทำไหวไหมไม่ไหว
เราก็เป็นหนึ่งคนที่กวาดสายกับภูเก็ตได้มงสองแล้วเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ พลิกโฉมประวัติศาสตร์เอาจริงๆแค่ไม่ใช่แค่กับภูเก็ตหรอกแต่ว่ากับนางงามวงการนางงามละกัน เพราะว่าก็อะไรใหม่ๆค่ะ อืมก็จะอยู่ในตัวหลินแล้วก็นับจากวันนี้ก็จะได้เห็นนางงามคนนี้ปฏิบัติหน้าที่ในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ก็บอกบอสไว้แล้วค่ะว่าเตรียมตัวรับมือให้ทันนะคะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเล่าสิ
ยังบอกไม่ได้ค่ะรอติดตามพร้อมกันดีกว่า เพราะถ้าบอกมันไม่เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เราเรามงละ เดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ต่อเรื่อยๆค่ะ
ที่สังเกต
เช่นกวาดรางวัลเป็นต้น
เมื่อวานได้นำไหมคะว่าใส่สะพายที่เราได้ทั้งหมดกี่อัน
ไม่ได้นับเลยเพราะว่าเยอะเกิน <laughs> เราเล่นค่ะยังยังยังไม่ได้นับเพราะว่าเอาจริงยังไม่ได้กลับไปดูตัวเองตอนตอนเดินหมายถึงว่าภาพเต็มของแกรนด์ทีวีเลยทางไลฟ์ไม่ว่าจะดูทุกคนด้วยยังไม่ได้ยังไม่ได้มีเวลานั้นเลย
ในฐานะที่เราแบบว่าเป็นรุ่นพี่เนาะเขาเรียกว่าคือเราเองไม่หมายถึงว่าเราเราเป็นพี่ใหญ่อ่าแล้วเราเองเราก็โดนดราม่าแต่ดราม่าเราเนี่ยมันไม่หนักเท่ากับน้องที่เป็นทีม
ค่ะ ฮะเป็นรุ่นพี่แล้ว อ๋อโอเค อ่าเป็นพี่ใหญ่ อืม
top five เราอันนี้เราได้มีการคุยกับน้องหรือได้ถามความรู้สึกน้องยังไงบ้างไหมลูก
จริงๆแทบจะไม่ต้องถามความรู้สึกเลยเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดมันเราเลขใกล้กันด้วยแหละเวลาคนเลขใกล้กันก็เวลาทำไรซ้อมหรืออะไรกันก็จะอยู่ใกล้กันแล้วก็ลินคุยกับน้องค่อนข้างบ่อยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้คุยส่วนตัวแต่เมื่อกี้บอสคุยไปแล้วแต่ว่าหลินก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนว่าน้องตัวน้องเองน้องก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ว่าจะกับเรื่องดราม่าอะไรที่เกิดขึ้นเข้าใจแหละว่าอาจจะมีเรื่องหลายๆบีที่คนมองว่าไม่สมควรแต่ว่าสำหรับตัวหลินเองก็น้องเลือกที่จะมาประกวดแล้วทำไมถึงมาแบบว่าน้องจนบางทีว่าจนเกินงามคนเราติกันได้ค่ะแต่ว่าโอเคอย่างเรื่อง body เมื่อกี้บอสก็ได้พูดไว้ว่าโอเคหนูต้องลดนะมันก็เป็นสิ่งที่โอเคคนคนหนึ่งจะทำได้แต่ว่าถ้าในเรื่องอื่นๆหลินรู้สึกว่าต้องรอดูพัฒนาการของน้องแล้วหลินก็เชื่อว่าบอสมีเหตุผลมากพอว่าทำไมถึงเรื่องน้องเข้าทีมค่ะทุกอย่างมีเหตุมีผลแล้วก็อย่างบอสก็จะเรียกทุกคนเข้ามาคุยใครที่รู้สึกว่าเสียใจกับสิ่งที่ได้รับกับตำแหน่งที่ได้รับบอสก็จะอธิบายว่าทุกๆอย่างมันไม่ต้องเสียใจค่ะแล้วก็ไม่ต้องถามหาเหตุผลมากมายรู้แค่ว่าตอนนี้เราอยู่ในทีมแล้วมันก็เป็นทีมเดียวกันต่อให้หลินจะเป็นคนที่มงใหญ่สุดท้ายเราก็ต้องทำงานด้วยกันอยู่ดีเราโฟกัสแค่เรื่องทำงานดีกว่าเอางานเยอะๆเอาสปอนเยอะๆดีกว่า
วางแผนหาเงินให้บอสยังไงบ้างคะตอนนี้
เออ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแยบเรื่องการทำขนตาเนาะเพราะมันเป็นเอกลักษณ์สุดๆกับเรื่อง Dolly Eye แต่ว่าตอนนี้
<laughs> คิดว่าตอนนี้อาย
ตอนนี้เคลียร์งานเอ่อที่งานจ้างที่จะมาในอนาคตก่อน เพราะว่าก็มีเสนอมีติดต่อมานะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนยังไม่ได้เริ่ม
หลินมีคนถาม moment ที่เราได้เข้า top ห้าเราได้เข้าไปกอดร้องไห้กับ น้องจ๊าบเล่าให้ฟังได้ไหมคะตอนนั้นเราคุยอะไร
คือที่ผ่านมาทุกคนก็จะมองว่าภูเก็ตชุมพรเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้ว เพราะว่าภาคใต้เหมือนกัน แต่ว่านี่บอกชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าต่อให้ใครคนใดคนหนึ่งจะมงอ่ะไม่ไม่เคยติดปัญหานั้นเลย เพราะว่า เอาจริงๆเหมือนเราเป็นแฟนคลับของกันและกันมากกว่าเชียร์เชียร์กันด้วยใจ ไม่เรื่อง on stage ตอนนั้นอะคือการแข่งขันกัน แต่ว่าตอนอยู่ด้วยกันอะคือก็เป็น เป็นคนที่สนิทกันมากจริง ๆ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมานั่งกดดันกัน หลังจากที่ on stage หรือว่าออกไปทำงานอีก กลับห้องมาควรจะเป็นที่พักใจค่ะ แล้วก็ moment ที่กอดคือดีใจมากๆ ตอนหลินได้บอสชอยหลินก็ดีใจมาก แค่นี้ว่าแบบ เราได้เข้า มาอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยกันแล้วนะ
คิดไหมว่าบอสชอยจะทำให้เราถึงมงเพราะว่าก็เป็นตำนานเหมือนกัน
อย่างงาน
ตอนได้บอสชอยก็ใจตกวูบอยู่ เพราะว่าบอสบอกเองว่าปีนี้จะไม่เอาคนมงเป็นบอสชอยส์แต่สุดท้ายก็
อุ้ย
กี่ปีติดแล้วนะคะสี่ปี
สี่ค่ะ
ก็ตามนั้นค่ะ
ที่นวัดที่นวัดตั้งค่าตัวเราไว้ว่าพรีเซนเตอร์หนึ่งการหนึ่งปีสองล้านโอเคไหมคะ
ลินมี
พี่วัดบอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
บอกหมดแล้ว
ยังไม่ทราบ
บอกมาแล้วค่ะ
เอาจริงๆก็
โอเค
ใครจะจ้างรีบจ้างนะคะ เพราะว่าสองล้านห้าก็เดี๋ยวอาจจะ เพิ่มขึ้นภายในเดือนสองเดือนก็ได้ น่าหมั่นไส้เนาะ แต่อย่าเพิ่งหมั่นไส้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผลงานประจักษ์แน่
เออ ลินมีอะไรอยากจะบอกพี่กระเทยที่เขาสาปเราว่าเราไม่สมมงไหม
ไม่มีแต่อ่ะบอกนิดนึงแล้วกันบอกว่า ตอนเนี้ยเทศกาลมันเริ่มแล้วนะคะ กับการที่เราต้องไปแกรนด์อินเตอร์ต่อเนาะหลินว่าพี่กระเทยไทยเรารวมใจกันเราไปถล่มที่อื่นดีกว่า เพราะว่าเสียงหลินคนเดียวมันคงไม่พอ แล้วก็หลินเชื่อว่าฝีปากหลินกับฝีปากพี่กระเทยน่าจะอยู่ในระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าให้ใครมาข่มบ้านเราดีกว่า
อุ้ย อาหลินวางไว้ตัวเอง
เราจะต่อสู้ไหมเราจะต่อสู้กับพี่กระเทยไหม
อยู่แล้วค่ะ ถ้าอยู่ในยุคฟันดาบก็มา
เออ
หลินมองตัวเองที่ Miss Grand International ไว้อยู่ที่ตำแหน่งไหนแล้วก็วางแผน
ตอนนี้คือหลินเหมือนยังไม่เห็นภาพ แต่ว่าปีที่แล้วเราก็ไปดูพี่อุ้มเนาะ ก็เชื่อว่าถ้าเราปล่อยตัวเองเป็นธรรมชาติ ปล่อยจอยหลายๆได้ทำทุกวันให้มันสนุกอะ ขั้นต่ำก็ต้องยืนสิบค่ะ
เอ
เออ
อ แล้วแล้วขั้นที่ไม่ต่ำ
ขั้นที่ไม่ต่ำก็หนึ่ง
มาก
เอ
เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ใครจะไปคิดอย่างวันนี้เราก็หนึ่งได้แล้ว
เออ
อีกกี่เดือนเดือนตุลาเนาะเราก็อาจจะได้หนึ่งเหมือนกันก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
แต่คนถามเรื่องเตรียมตัวเรื่องภาษาอังกฤษหรือยังเพราะเห็นว่า
อ๋อต้องเตรียมอีกเหรอคะ
เออ
อุ้ย ไหนลองพูดกับ international fan ได้ไหมคะ
เออแบบแบบ
Hi Interfans, please support me when I'm in Myanmar, in Yangon,
ใช่
in Yangon too. I will be doing my best for this round. Thailand will be the next Miss Grand International
นี่แหละดีกรี ดีกรีธรรมศาสตร์อินเตอร์เนาะ
ไม่ไม่ต้องฝึกไม่ต้องฝึกเออภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกนะคะ
ธรรมศาสตร์อินเตอร์
ตอนเกิด เดี๋ยวฝึกภาษาจีน เดี๋ยวฝึกภาษาจีน เพราะว่า บอก บอกไปแล้วว่าถ้าบอสให้หนูมงภายในหนึ่งเดือนหนูจะพูดภาษาจีนให้ได้ ซึ่งนั่นมันเป็นสิ่งที่หลินก็ต้องไปพัฒนาตัวเองนอกรอบเหนือจากการทำงานกับองค์กรด้วย
ทำไมเราถึงอยากได้ภาษาจีนนะคะ
เป็นตลาดที่กว้างค่ะ แล้วก็ เอาจริง ๆ เชื่อเลยว่า เนี่ยเรามีไผ่หลิวแล้วเนาะไผ่หลิวก็จะเป็นหนึ่งในตลาดจีนอีกคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่า องค์กรทำงานคนเดียวไม่ได้ค่ะ ก็เนี่ยถ้าเราได้จีนอีกคนหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแรงซับที่ผลักดันให้เวทีคนไทยเปิดตลาดมากขึ้น เพราะว่าเราออก product กันเรื่อยๆเลยสำหรับองค์กร Miss Grand เนาะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราขยายฐานลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าบ้านเขาก็ประชากรเยอะ เพิ่มพลังการสั่งซื้อได้
นี่แล้วเราจะหาเวลาว่างไปแก้บนยังไงเรียน
ไปไปเรียน
เออ
สนาม
เรียน
ที่สนาม
บินที่เรา
สนามบิน
บินน่ะจะทำยังไง
บอกไว้
อ๋อไปเลียพื้นใช่ไหมคะ
สามรอบ
อย่าเรียกว่าแก้บนเป็นการท้าทายส่วนตัว
แล้วเราจะทำไหมอะครับ
ทำอยู่แล้ว
โอ้
เราคนจริงทำจริงค่ะ
เชิญสื่อลูกเชิญสื่อไป
ไปวันไหนบอกด้วย
ได้ต้องเชิญสื่อด้วยเหรอ
ใช่ที่ภูเก็ตต้องเชิญสื่อไป
เชิญด้วยค่ะเดี๋ยวไปค่ะ
ฉันอยากได้ moment
นะคะ
ค่ะ
นั้น
ก็ฉันพูดเรียนสนามบินภูเก็ต
ก็เดี๋ยวถ่ายมาฝากก็ได้ ถ้าถ้าใครไม่สะดวกไปแต่ว่าถ้าใครว่างก็เชิญนะคะพี่ๆเชิญไปดูหนูเลียพื้นที่สนามบินภูเก็ต สามรอบ สามรอบ ไม่ใช่แค่แตะๆนะคะเลียแบบเลียจริงๆเลียแบบลิ้นตวัดอ่ะ
เรียยังไงลูกเรียยังไงเริ่มเริ่มก่อนเรียยังไง
เรียนยังไงอ่ะ
เฮ้ยไม่กล้าทำ
ควีนเป็นควีน
ยังไงยังไงอะ
เป็นควีนแล้ว
หนึ่งสองสาม
เป็นควีนแล้ว
เดี๋ยวเอาไปเป็นภาพปก
เรียเป็นควีนแล้วเป็นควีนแล้ว
ตอนนี้ก็ติดเชิ้ตนิดนึงก่อนเพราะว่ามงกุฎอยู่บนหัว
เออ
เดี๋ยวตอนไลฟ์เองก็กลับไปบ้าๆบอๆเหมือนเดิม
เออ
ก็ยังเป็นคนเดิมคนดีของพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่ ทำสื่อดราม่าหรือว่าเรื่องราวอะไรจะเกิด ไม่ไม่ถึงจะบอกว่าคำว่าดราม่าไม่ว่ามันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดีสุดท้ายแล้วหลินเชื่อว่าคนที่ได้แสงก็คือตัวหลินเอง ก็ นั่นแหละค่ะ มีมาจนถึงวันนี้ได้ก็เพราะพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
แต่อย่าลืมเชิญนะ
ได้เลียพื้นมาแน่
พี่เกมเรียกเพื่อนเป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช่เอ้า พี่โซฟีจะเลียเป็นเพื่อน
อุ้ยพี่โซฟีจะเรียนเป็นเพื่อนเรา
ไป
ลูกไงลูกลูก
ให้โซฟีไป ลูก
อ่ะกล้องตรงนี้นะคะ
ลูก